สวัสดีค่ะ ตรงนี้คือสวนนีโก นีโกพักแกน มันคือสวนสาธารณะแห่งหนึ่งของเมืองเบราเกน ประเทศนอร์เวย์นะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ 4 โมงกว่าๆ เนาะ อันนี้คือเป็ดพี่น้อง เป็ดมันหนาวมันก็สินั่งอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน มันเฮ็ดหยังบ่ได้มันก็สิขดตะยอตะแยตะยอตะแย ตาเหลือตนมันหลาย แต่ว่ามันก็บ่เป็นหยังเนาะ มันก็โอเคอยู่ เบิ่งบรรยากาศฟ้าแจ่ม หลังจากที่หิมะตกอย่างหนักตอนกลางคืนเนาะ หิมะก็จะหนาเตอะ ถนนก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วต้นเป็ดเด้ โอ้ย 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 มื่น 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 อันนี้คือ ตรงที่มันเป็นหม้อ เป็นไอ้จากถนนลงมา เป็นชั้นๆ นะพี่น้อง คนก็สิถือแนวไปเล่น มันมีไอ้แนวนั่ง เขาเจ้าก็สิซื้ออยู่ในร้าน โอ้ย เพิ่นก็สิแบกขึ้นไป แล้วก็สินั่ง เขาเอิ้นไอ้อิหยังน้อนี่ Akebrett หรืออิหยังบ่รู้ เขาก็สินั่งเทิงนั่น แล้วก็สิปล่อยมันไหลลง มันก็สิม่วนกัน มื้อนี้เป็นมื้อทำงานเนาะค่ะ มันก็สิคนบ่หลาย ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะ เด็กน้อยก็จะเต็ม เด็กน้อยมันมักเล่นเนาะพี่น้องเนาะ ดูทุกคนดู ดู เบิ่ง ฮะ
Very, very hard.
อันนี้คือเฮลิคอปเตอร์สำหรับรับส่งคนป่วยฉุกเฉินเนาะค่ะพี่น้อง หน้าหนาวหิมะมันตกหนัก บางที่บางไอ้ถนนบางเส้นนี่ รถก็สิขับบ่ได้ ก็สิมีเฮลิคอปเตอร์ไปรับคนป่วยเนาะค่ะ อันนี้คือความสะดวกสบายทันสมัยของประเทศเพิ่น ที่ประเทศเฮาบ่รู้ว่ามื้อใดสิมา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กะเป็นตอนที่สองของเรื่องของหิมะเนาะ เบิ่งแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย หิมะครึ่งเมตรเอาโลด หิมะอยู่เทิงโต๊ะได้นี่ บ่มีหยังแน่ล่ะ มีแต่หิมะล้วนๆ ตกลงมา มันตกลงมาแล้วมันก็เกาะขึ้นเกาะขึ้น ก่อตัวเกาะกันขึ้นเกาะกันขึ้น ที่มันเป็นไอ้ตอม่ออยู่ตรงกลางนั่นก็เพราะว่ามันมีโคมไฟอันหนึ่งตั้งอยู่หั่น มันก็เลยเป็นลักษณะนั้น เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย เพียงหัวเข่า มันสิเกินไปละเด้อนี่ เทวดานางฟ้าทั้งหลาย ให้มันตกมาหยังกะดอกกะเดี้ย เฮ็ดจั่งใด โอ้ย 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 ตาย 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 มื้อนี้อุกอั่งทั่งเทเด้อพี่น้อง ขอจ่มลงวิดีโอจักหน่อย บ่จักหน่อยละหลายเติบ จ่มให้หิมะนี่ล่ะ เฮ็ดจั่งใดสิไปไสได้ เบิ่งแหน่ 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 อุ้ย บ้านเทิงๆ เพิ่นก็กวาดเว้ย เห็นบ่พี่น้อง พู้น คน พู้น เพิ่นกำลังกวาดไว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  ตาย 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 หิมะตกมา มันก็ขาวจันทร์พาน มันก็เกาะตามต้นไม้ มองเบิ่งแล้วมันก็สวยงามเนาะ แต่ว่ามันหนาวเนาะพี่น้องเนาะ อากาศเย็น มันก็เป็นสิ่งที่สวยงามและแปลกตาสำหรับเฮาที่บ่ได้เกิดอยู่นี่ ตกทวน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 อยู่ เฮ็ดจั่งใด ไผบ่เคยเห็นก็เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งซี้ล่ะหิมะตกน่ะ พู้นน่ะ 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 โอ้ย งึดหลาย แฮ่งเว้าแฮ่งตกแฮง กะโพดกะโพ อ้าว ตกลงมา หิมะตกลงมา ตกลงมาคักๆ เอาน้ำแดงมาราดเบิ่งเด้เนาะ อันนี้คือหน้าหนาวของประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 31 เดือนมกราคม 2021 เนาะ เบิ่งฟ้าพี่น้องเอ้ย ฟ้าก็สิครึ้มๆ มืดๆ ปกติสิมองลงไปข้างล่างนั่นคือทะเล แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นอิหยัง หิมะตก มืดฟ้ามัวดินเลย โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ ไผบ่เห็น ไผบ่รู้ว่าหิมะมันตกสิเป็นลักษณะใด เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งเด้อ เข้ามาเบิ่งเด้อ เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดแชร์ไปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่คือหิมะตก พู้นน่ะ เอา พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง จ่มหลายมันเฒ่า มันกะเฒ่าแล้วล่ะว่า มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย